สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องสยามพระเครื่องนะครับผม วันนี้ก็กลับกันกลับมากันใน อี พี คนรักพระสมเด็จ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ห่างหายไปประมาณสี่วันนะครับห้าวัน อ่าวันนี้ก็คัดพระสมเด็จมาให้พี่ๆได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปชมองค์แรกนะครับ ก็ฝาก ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรไลน์นะครับนี่ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าลงคลิปปุ๊บพี่ๆจะได้เห็นแล้วก็ได้ซื้อกันทันนะบางที่ บางท่านซื้อไม่ทันนะพระหมดก่อนเนาะ อ่าวันนี้ก็มาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์นี้ทีเด็ดเลยนะพี่ ของจริงเลยนะเก่าจริงเลยนะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนะพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับ อ่า พี่ๆดูความธรรมชาตินะตรงนี้จะสึกหน่อยนะจะหักหักหน่อยนะ คาดว่าผ่านการใช้การอะไรมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่าดูสภาพนะ สึกนะครับแต่ว่าแบบความเก่าดูที่หักนะครับ รอยหักนี้ยังมีความเก่าเลยนะครับเนี่ย ดูความธรรมชาติความเก่าความมันนะครับนี่ องค์นี้แย่งกันอีกแล้ว องค์นี้แย่งกันแน่นอนนะ ผมชอบจริงๆเลยพระเก่าๆอย่างเงี้ยหักๆคลาสสิกนะครับ เนี่ยพี่ๆดูเนื้อธรรมชาติครับแห้ง ยังไงบอก มันแบบว่าธรรมชาติครับอ่า นะครับธรรมชาติจริงครับ ดูความเก่าเลยครับเนี่ย อ่ะองค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับนี่โอ้โห อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่วัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ๆดูนะมวลสารนะครับ สภาพใช้ๆเนาะพี่มีบิ่นตรงนิดนึงนะ สภาพสึกนะสภาพผ่านการใช้นะครับนี่ พิมพ์ใหญ่ชัดเจนเลยนะวัดระฆังนะ โอ้โห ดูมวลสารนะพี่ ดูแม่พิมพ์ต่างๆนะ เส้นซุ้ม ไหล่นะร่องไหล่นะครับด้านซ้ายนะ จะสูงกว่าด้านขวานิดนึงนะเนี่ย ร่องตรงไหล่เนี่ยครับ ซุ้มด้านนี้จะตัดชิดนะวัดระฆังนะครับ เนี่ยดูด้านหลัง ผ่านการใช้นะครับธรรมชาตินะพี่ๆผ่านการใช้แบบธรรมชาติธรรมชาติ อ่าดูมวลสารนี่ครับชัดเจนนะว่าเป็นวัดระฆังนะพี่ๆเนาะ พิมพ์ใหญ่ อ่า ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะพี่ๆนะ นี่ พระแบบนี้นะผมชอบจริงๆนะ พระมันมันเนื้อจัดจัดมันมันนะพี่ สึกๆอย่างเงี้ยเนาะ พิมพ์ใหญ่องค์นี้เอาเท่าเอาหนึ่งพันแล้วกันหนึ่งพันแล้วกันครับรายการที่สองครับพี่ อ่ะต่อไปรายการที่สามไปกันเร็วๆเนาะ เป็น วัดเกตชัยโยนะพิมพ์หกชั้นอกตลอดนะอกตลอดนะ อกตลอดนะพี่ ตลอดก็ดูกันตรงนี้นะนี่เป็นร่องนะ แค่นั้นเองนะ เนี่ยครับดูด้านหลังแบบแตกลายงานิดๆนะ เก่าธรรมชาตินะพี่ เก่าธรรมชาติถึงยุค ถึงสมัย เนี่ยครับพี่ดูเนื้อดูอะไร เดิมๆเลยนะครับนี่เนาะ เนี่ยครับ วัดเกตมวลสารจะไม่ค่อยจัดอยู่แล้วนะครับเนาะ มวลสารจะไม่ค่อยเยอะเท่าพวก บางขุนพรหมเท่าวัดระฆังนะครับ เพราะว่าจะมีปูนผสมค่อนข้างเยอะกว่า บางขุนพรหมหรือวัดระฆังนะนี่ ห้าหกชั้นองค์นี้เอาแปดร้อยพอพี่เอา แบ่งกันไป รายการที่สี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับพี่พี่ องค์นี้ปั๊มตื้นๆนิดนึงนะตื้นๆนิดนึงนะเนี่ย แต่ผิวเป็นธรรมชาติมากนะครับ เป็นร่องร่องรูพุนๆเนาะ ต้องบอกก็มีกัน หลายแบบนะ เนื้อนะครับเนื้อมีหลายโซนมีหลายแบบนะวัดระฆัง องค์นี้ก็สวยนะสวย เนื้อพุนๆอย่างนี้เนาะยับยับ อาจจะกดตื้นนิดนึงนะแต่ก็ยังสวยนะ ยังสวยมีเสน่ห์ดีนะ เนี่ยฮะ ธรรมชาติดีนะองค์นี้เอาเท่าไหร่เอาเก้าร้อยแล้วกันพี่ รายการที่สี่เนาะ ต่อไปรายการที่ห้าครับโอ้โหรายห้านี่ เอ๊เป็นวัดเกตแล้วกันนะครับพี่เจ็ดชั้นนะนิยม อันนี้ผิวแบบว่าสวยมากนะคลาสสิกมากนะพี่ ผิวสวยคลาสสิกมากนะเป็นวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะนิยมสุดแล้วนะของวัดเกตนะพี่ อ่านี่ ผิวสวยนะผิวแบบ ดำๆอะไรเป็นลายงาเนาะพี่ ตรงนี้เอาแปดร้อยกันพี่รายการที่ห้าเอาไปไวๆเลย เอารายการที่หก เห็นวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะฮะตรงนี้วัดระฆังเยอะหน่อยเนาะโอ้โหนี่ เนื้ออย่างนี้นี่พี่ หาได้ที่ไหนครับด้านหลัง เป็นอย่างนี้นะ เนื้อออกดำๆนะหายากนะพี่อย่างนี้นะ เนื้อดำๆนะแต่พระแบบว่าสวยมากนะครับ พระเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ แต่เนื้อเป็นเนื้อดำๆหยาบๆ เนี่ยเนื้อโซนเนี่ยไม่ค่อยเจอนะพี่ เพื่อนฝุ่นคราบฝุ่นคราบอะไรนะ เกศทะลุด้วยนะพี่ๆนะ เกศสวยตรงคมเลยนะครับ ดูเนื้อครับ เนื้อยับยับอย่างเงี้ยพี่ ผิว หนึบหนึบนะหนึบหนึบมันมัน ดูเป็นวัดระฆังนะเอาเจ็ดร้อยแล้วกันพี่รายการที่หกนะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะ นี่เป็นบางขุนพรหมนะ พระองค์นี้นี่น่าจะไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ย เนื้อจะค่อนข้างขาวๆนี่มีคลิกมีคราบกุ ธรรมชาตินะ ฐานคู่นะบางขุนพรหมฐานคู่รายการที่เจ็ดนะองค์นี้นะ ดูคราบกุ เห็นขาวๆแบบนี้เก่านะครับมันไม่ใช่ว่าพระไม่ได้ไม่เก่านะ แต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้ผ่านการใช้ มาเลยนะไม่ได้ผ่านมาเลยนะ องค์นี้ถ้าจำไม่ผิดที่ไปเหมามาเนี่ยเจ้าของเขาเก็บ อย่างดีนะใส่ซองแล้วอยู่ในอับอีกทีอะ เก็บมานานด้วยนะ เจ้าของเก็บมานานด้วยนะ นะ คราบกุเนื้อเป็นธรรมชาติคราบแป้งคราบกุ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยแล้วกันนะฮะ รายการที่เจ็ดอ่ะองค์สุดท้าย นี่ครับโอ้โหความสวย แม่พิมพ์ ด้านหลังเป็นรอยเส้นตองเส้นขีดปาด แห้งตึง วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้นะครับพี่ๆเนื้อเป็นโซนนี้นะ แม่เหมือนดาราในหนังสือเลยครับองค์นี้โอ้ เกศทะลุซุ้มนะนี่ ดูด้านหลังเนี่ยเป็นรอยปาดแบบนี้พี่ธรรมชาติมาก เป็นรอยปาดกรีดอย่างนี้นะ ปั๊มบางทีเอาอะไรนะ ไม้ไผ่ครับมากรีดมารีดอะรีดนะครับแป้งรีดอะไรปาด ที่มันล้นนะ ตรงแม่พิมพ์นะองค์นี้แปดร้อยพี่รายการที่แปดวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ